คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้แตกตื่นกันทั้งชุมชน
ค่ะ
แตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านแตกตื่นถึงขั้นว่ามีคนบอกอนาคอนด้ามา
ว้าย
งูยักษ์ขนาดใหญ่
ค่ะ
มาเขมือบมากินเอาเด็กในหมู่บ้านไป
เฮ้ย
โอ้แตกตื่นสิครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยต้องไปตรวจสอบครับ
อืม ค่ะ
โหนี่เห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ
โอ้โห เป็นไงล่ะ
ตัวใหญ่ม
โอ้ย
งูยักษ์ไหมล่ะ
าก ตัวใหญ่
งูยักษ์จริงๆครับ
อืม
ใครเห็นแบบนี้ก็ต้องตกใจคุณผู้ชมครับแล้วมันกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้
นั่นเด็กเหรอฮะ
เนี่ยชาวบ้านบอกว่ากินเด็กเปล่าเนี่ยแต่ไปตรวจสอบแล้วไม่มีใครหายจากหมู่บ้านไม่ใช่เด็กแน่
เฮ้ย
ค่ะ
อ๋อ
ๆตรวจสอบแล้วนี่งูเหลือมไม่ใช่อนาคอนด้าความยาว4
ครับ
เมตร 5 เมตรครับแล้วท้องมันบวมเป่งเลยเขาคาดการณ์ว่ามันน่าจะไปกินหมูดินที่อาศัยอยู่ในสวน
อืม
กินก็ไปหลายตัวล่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า5คนช่วยกันอุ้มงูใส่กระสอบแล้วนำไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็ต้องชี้แจงว่าตรวจสอบแล้วในหมู่บ้านในชุมชนไม่มีเด็กหายไปไม่มีใครหายไปนะครับ
ค่ะ
โหตัวใหญ่จริงๆ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้
ขนลุกเลยฮะ ตกใจเลย
เจอแบบนี้เราก็วิ่งหนีนะ
ครับ
ไม่ไหวกลัว